ของชุมชนบางแก้วจังหวัดเพชรบุรีที่มีทั้งนาข้าวนาเกลือและนาทะเลกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนได้เข้าใจถึงที่มาของอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาสืบทอดมาจากบรรพบุรุษติดตามจากไทยบันเทิงวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะภูมิศาสตร์ที่หลากหลายนะคะทั้งนาข้าวนาเกลือแล้วก็นาทะเลที่ชุมชนบางแก้วจังหวัดเพชรบุรีค่ะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆในชุมชนที่ไม่เพียงทำให้พวกเขานั้นผูกพันกับพื้นที่ที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่เกิดแต่ยังสร้างความภาคภูมิใจที่ได้อวดทรัพยากรที่มีคุณค่าในชุมชนให้กับคนภายนอกได้รับรู้อีกด้วยค่ะ นาข้าวเขียวชอุ่มหนึ่งในรูปแบบการดำรงชีวิตของชาวชุมชนบ้านแก้วจังหวัดเพชรบุรีถูกใช้เป็นสนามทดสอบและเรียนรู้สำหรับนักเรียนโรงเรียนวัดราชศรัทธาในตำบลบางแก้วที่รวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อเป็นมัคคุเทศก์เพื่อพาชมวิถีชีวิตของคนสามนาโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มเยาวชนลูกระนาดนอกจากนี้ที่นี่ยังมีนาเกลือและนาทะเลหรือป่าชายเลนแหล่งอาศัยของปลากุ้งหอยนานาชนิดภูมิศาสตร์ชุมชนไม่เพียงทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงที่มาของการประกอบอาชีพของคนรุ่นก่อนแต่ยังเห็นความสำคัญของพื้นที่อาศัยและทำกินที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
เขาได้ฟาร์มสนุกครับแล้วก็ได้รู้ว่าเขามีหลายแบบว่าหกนาเกลือผมไม่เคยมาไม่เคยทำเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าถ้ามีคนบอกว่า ทำยังไง เป็นเกลืออะไรเป็นนี่ครับผมก็ไม่เคยรู้นะเขาเคยกินอย่างเดียวครับ
ตำบลบางแก้วก็มีอยู่3นาเนี่ยค่ะ ที่จะเป็น เรียกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแต่ก็เหมือนกับว่า มันมีอยู่นานแล้วแต่ยังไม่มีใครที่จะมา เรียกว่ามาจัดให้เป็นระเบียบว่าอันนี้นาข้าวอันนี้นาเกลืออันนี้นาทะเล
ชุมชนบางแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีในอดีตเคยเป็นเมืองท่าสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยและยังเป็นแหล่งผลิตและส่งออกน้ำตาลและเกลือไปยังพื้นที่ต่างๆความหลากหลายทางธรรมชาติทั้งแม่น้ำทะเลโคลนป่ากงกลางนาเกลือนาข้าวและฟาร์มหอยทำให้ชุมชนบางแก้วมีวิถีชีวิตที่หลากหลายและอุดมไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ละครชาตรีเอกลักษณ์ของชาวชุมชนบางแก้วที่ได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้แก่ชาวจังหวัดเพชรบุรีในอดีตคืออีกกิจกรรมที่เด็กๆมารวมตัวกันแสดงในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อพลิกฟื้นให้การแสดงนี้กลับมาสู่ชุมชนบางแก้วอีกครั้ง
เรื่องนี้หนูยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ แต่ถ้าหนูทำได้หนูก็อาจจะทำค่ะ เพราะว่าละครชาตรีก็คือว่าเป็นหนึ่งคือสืบสานภูมิปัญญาของเราไปอีกทางหนึ่งที่ว่าจะได้เราจะได้รักษาไว้อีกทางหนึ่งอะค่ะ
การสนับสนุนให้เด็กๆได้เรียนรู้ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นผ่านสื่อพื้นบ้านนอกจากจะเป็นแนวทางในการสืบทอดสื่อศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชุมชนต่อไปแล้วยังทำให้เด็กๆได้สัมผัสกับวิถีชีวิตอันหลากหลายของผู้คนอีกด้วย